สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมก็จะ มา Prelab และทดลองการ Simulate นะครับ ในใบงานที่ 1 กฎของโอห์มและวงจรอนุกรมและวงจรขนานครับ วัตถุประสงค์นะครับ 1 ครับวัดและค่าอ่านค่าแรงดันกระแสแรงดันไฟฟ้าวงจรอนุกรมและขนานได้ 2 นะครับคำนวณ หาค่าของกระแสแรงดันตามกฎของโอห์มได้ 3 นะครับคำนวณหาค่ากระแสไฟฟ้าแรงดันไฟฟ้าความต้านทานโดยใช้คุณสมบัติวงจรอนุกรมและวงจรขนานได้ 4 นะครับคำนวณหาค่ากระแสไฟฟ้าแรงดันที่ไหลในวงจรขนานและอนุกรม และเปรียบเทียบกับผลการทดลองได้ ครับ วงจรอนุกรมนะครับ รูปที่ 1 นะครับ แรงดันนะครับของผมจะใช้แรงดันที่ 5 โวลต์ R1 นะครับผมจะใช้ที่ 20 R2 ใช้ที่ 20 R3 นะครับใช้ที่ 10 นะครับ คุณสมบัติของวงจรครับ RT เท่ากับ R1 บวก R2 บวก R3 ครับ 2 นะครับ IT เท่ากับ I1 เท่ากับ I2 เท่ากับ I3 นะครับส่วน E นะครับเท่ากับ V1 บวก V2 บวก V3 เท่ากับ I1 R1 บวก I2 คูณ R2 บวก I3 คูณ R3 ครับ ครับ ต่อไปอันนี้คือผล ของการ simulate วงจรอนุกรมนะครับโดย วิธีการ simulate เดี๋ยวผมจะพา ไปดูวิธีการซิม เลยครับ
วันนี้นะครับ ผมจะมาทำการซิมวงจรอนุกรม โดยโปรแกรม PSpice นะครับ อันดับแรกนะครับ วงจรอนุกรม จะเลือก R 3 ตัว มาอนุกรมกันนะครับ โดยวิธีค้นหา R ในโปรแกรมนะครับ ให้กดคีย์ลัดที่ Ctrl บวก G นะครับ จะได้แบบนี้นะครับ แล้วกด R ครับ แล้วก็กด PLACS นะ CE นะครับผม นี่ครับ ต่อ 3 ตัวนะครับ อนุกรม อันดับต่อไปนะครับผม ให้เรากด VSRC นะครับผม เพื่อค้นหาแรงจ่ายนะครับ นี่นะครับ จากนั้นให้เรากดที่ รูปดินสอนะครับ แล้วลากเส้นครับ จากนั้นนะครับผม ให้เรากดค้นหา Agent นะครับ หรือว่ากาวนะครับ โดยพิมพ์คำว่า AGND นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือก R โวลต์ที่ 20 โอห์ม R2 ที่ 20 โอห์ม และ R3 ที่ 10 โอห์มนะครับ โดยผมจะปล่อยแรงจ่ายไฟที่ 5 นะครับ แรงจ่ายไฟ ครับผม จากนั้นนะครับให้เราทำการบันทึกนะครับ แล้วก็กดเซฟครับ จากนั้นนะครับผม ให้เราทำการซิมนะครับ โดยกดคีย์ลัดนะครับ คือ F11 นี่ครับ เราก็จะได้ ค่าที่เราต้องการนะครับผม ครับพร้อมครับ
เมื่อเราทำการ simulate เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเป็นการทดลองขั้นที่1นะครับ ให้ต่อวงจรตามรูป ที่ 1 และ มีให้ E นะครับ มีค่า 10-15 โวลต์นะครับ และเลือกความต้านทาน R1 R2 R3 นะครับ บันทึกค่ากระแสแรงดันลงในตารางที่ 1 ครับ คำนวณค่าแรงดันไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องกับตัวต้านทาน และคำนวณค่ากระแสไฟทั้งวงจรนะครับ ตารางที่ทดลองขั้นที่ 1 นะครับ แรงจ่ายนะครับ อันนี้คือที่เรา ค่าแรงจ่ายนะครับ ที่เราเลือก ไว้ก่อนหน้านี้ครับ คือการ ค่าแรงดันนะครับ ที่เราทำการซิม R1 R2 R3 นะครับป้อนไอ้กรอกค่าลงไปที่เราทำการซิมครับ ช่องนี้ครับจะเป็น แรงดันที่ตกคร่อมของตัวต้านทานแต่ละตัวนะครับ ก็คือ V1 แรงดันตกคร่อม V1 แรงดันตกคร่อม V2 R2 แรงดันตกคร่อม R3 นะครับก็เป็น V3 ส่วนนี้จะเป็นค่าที่เราลงแลบนะครับ ค่าแรงดันที่ตกคร่อมของการวัด และจะนำค่าทั้งสองครับ มาเปรียบเทียบกันว่า ใกล้เคียงกันไหม ครับผม ครับ วงจรขนานนะครับE นะครับผมจะใช้ค่าที่5โวลต์นะครับส่วน R1 R2 ผมจะใช้ที่20 โอห์มนะครับส่วน R3 ผมจะใช้ที่10 โอห์มครับคุณสมบัติของวงจรขนานนะครับ1นะครับ1ส่วน RT เท่ากับ1ส่วน R1 บวก1ส่วน R2 บวก1ส่วน R3 นะครับ2ครับ E เท่ากับ V1 เท่ากับ V2 เท่ากับ V3 เท่ากับ I คูณ I1 คูณ R1 เท่ากับ I2 คูณ R2 เท่ากับ I3 คูณ R3 3นะครับ IT เท่ากับ I1 บวก I2 บวก I3 นะครับ ครับ นี่เป็น ผลของการ simulate ของวงจรขนานนะครับ จะได้ ค่าดังรูปนะครับ โดยแรงดันของผมจะได้5โวลต์เท่ากันหมดนะครับ ครับ ต่อไปนะครับผมจะพาไปทำ วิธีการ simulate นะครับของวงจรขนานครับ ไปชมกันเลยครับ ครับต่อไปนะครับผมจะมาทำการ simulate วงจรขนานนะครับโดยใช้โปรแกรม PSpice นะครับ ครับ เรามาดูโปรแกรมกันเลยนะครับ วงจรขนานนะครับอันดับแรกนะครับให้เรา ทำการเลือก แรงจ่ายนะครับ เราจะวาดวงจรนะครับเราต้องการเลือกแรงจ่ายเราก็กด Ctrl G ครับ Ctrl G แล้วพิมพ์คำว่า V S R C นะครับ เรากดเลือกแล้วก็กด ใช้เข้ามานะครับ ก็จะได้ แรงจ่ายนะครับหนึ่งตัว แล้วกด ESC ออกครับ จากนั้นให้เรา ค้นหาคำว่า R นะครับ ตัวต้านทานครับแล้วกดใช้มา จะเห็นได้ว่า R เราเป็นแนวนอนนะครับให้เรากด Ctrl R นะครับ R เราจะเป็น แนวตั้งนะครับหรือแนวขนาน ก็เลือกไปเลยครับ3ตัว ให้ขนานกันขนานกับแรงจ่าย กด ESC ออกครับ จากนั้นนะครับ เราจะทำการวาดวงจรให้เราคลิกเครื่องหมายตรงนี้ครับเครื่องหมายดินสอครับ แล้วก็ วาดวงจรให้ครบวงจร ครับ เราจะได้วงจรมาครับดังนั้น ให้พิมพ์ เราขาด กราวนะครับให้พิมพ์คำว่า A G N D นะครับ